ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ ค่ะ เดี๋ยวจะเข้าพาเข้าไปชมนะคะ พิธีปลุกเสกอิ่นนะคะ ก็จะตอนนี้นะคะของเราทำพิธีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ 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 อิ่นที่เราทำพิธีปลุกเสกนะคะ ก็จะมีอยู่สองแบบนะคะ มีอิ่นชมชื่นนะคะ เป็นไม้นะคะ แกะสลักทั้งหมด จำนวนหนึ่งนะคะ มีอยู่สองแบบนะคะ อีกแบบหนึ่งก็จะเป็นหยกหินนะคะ ค่ะ เป็นหยกแก้ว หยกนางงามนะคะ สีเขียว เหนียวซับนะคะ มีอยู่สองแบบค่ะ หนึ่งร้อยแปด องค์นะคะ ค่ะ ตอนนี้มีจำนวนจำกัดนะคะ ตอนนี้ก็มีคนบูชาเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ค่ะ ถ้าท่านท่านไหนสนใจนะคะ สามารถสั่งจองได้นะคะ วันที่ สิบสี่ กุมภานี้นะคะ ทางวัดก็จะ ทำพิธีรอบที่สองนะคะ ก็จะ ทำการส่งให้กับทาง ลูกศิษย์ลูกหาที่สนใจที่สั่งจองเข้ามานะคะ เราก็จะจัดส่งให้วันที่ สิบสี่ นี้นะคะ